สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันต่อนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ สถานการณ์ยังดูตึงเครียดมาก แม้จะมีความพยายามทางการทูตระดับสูงเข้ามาแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ คือดูเหมือนว่าความพยายามทางการทูตกับสถานการณ์สู้รบจริง ๆ ในพื้นที่เนี่ย มันยังดำเนินคู่ขนานกันไปอย่างน่ากังวลเลยค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาดูกันจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลนะครับ ทั้งแถลงการทางการ รายงานข่าวเพื่อทำความเข้าใจจุดยืนไทย สถานการณ์ปะทะล่าสุด แล้วก็ข้อกล่าวหาต่าง ๆ ที่ดูจะสวนทางกัน
ค่ะ และภาพรวมจากนานาชาติด้วยว่าเขามองเรื่องนี้ยังไง เพราะมันมีประเด็นเรื่องการโจมตีพลเรือน มีการกล่าวหากันไปมาเรื่องบิดเบือนข้อมูลอีก
เริ่มกันที่ความพยายามทางการทูตก่อนเลยนะครับ มีข่าวเรื่องการคุยโทรศัพท์ระหว่างรักษาการนายกภูมิธรรม กับประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก
ค่ะ ก็มีรายงานว่าทางทรัมป์เรียกร้องให้หยุดยิงทั้งสองฝ่ายนะคะ โดยเหมือนจะผูกโยงกับเรื่องเจรจาภาษีนำเข้าด้วย
ครับแล้วผลเบื้องต้นก็คือมีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายเอ่อทั้งคุณภูมิธรรมทั้งมาเนตก็รับข้อเสนอแล้วก็โพสต์แจ้งประชาชนด้วยแต่ การสู้รบมันก็ยังเกิดอยู่ดีหลังจากการพูดคุย
ตรงนี้สะท้อนท่าทีฝ่ายไทยที่ชัดเจนมากค่ะ จากที่กตหรือสบทกที่ตั้งขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงแถลง คือไทยยังยืนยันว่าอยากแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีแหละค่ะ แต่ว่าต้องการเห็นความจริงใจ
ความจริงใจ
ค่ะ แล้วก็การหยุดยิงที่เป็นที่ประจักษ์จากทางกัมพูชาก่อน ถึงจะคุยเรื่องหยุดยิงจริง ๆ จังๆ ได้ คือเรื่องความไว้วางใจนี่สำคัญมาก เพราะไทยมองว่ากัมพูชาพูดอย่างทำอย่างมาตลอด
อืม เข้าใจได้ครับ แล้วเรื่องที่มีข่าวว่าอาจจะมีการพูดคุยที่มาเลเซียล่ะครับ อันนี้มีความคืบหน้าไหม บทบาทอาเซียนตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็มีการประสานงานอยู่ค่ะ แต่ยังรอดูรายละเอียดที่ชัดเจนอยู่เหมือนกันค่ะ มันก็แสดงให้เห็นว่ามีความพยายามดึงอาเซียนเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย แต่สุดท้ายก็อาจจะกลับมาที่ปัญหาเดิม คือความไม่ไว้วางใจกันนี่แหละค่ะ
ขณะเดียวกันในพื้นที่จริงการปะทะก็ยังดูรุนแรงมากนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้มีรายงานการยิงหลายจุดเลย ทั้งแถวปราสาทตาควาย ช่องจอม เสียงปืน เสียงระเบิดอาวุธหนัก เออ มีจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ด้วย
ใช่ค่ะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่เป็นจรวดหลายลำกล้องนะคะ มันยิงครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง อันนี้น่าเป็นห่วงเรื่องพลเรือนมาก แล้วก็สอดคล้องกับที่ไทยกล่าวหาเลยค่ะว่า กัมพูชาโจมตีเป้าหมายพลเรือนซ้ำๆ
มีรายละเอียดตรงนี้เพิ่มไหมครับว่าเป้าหมายพลเรือนที่ว่านี่มีอะไรบ้าง
ก็มีรายงานว่าโดนทั้งบ้านเรือนประชาชนในสุรินทร์ โรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็โรงพยาบาลบ้านกรวดค่ะ นอกจากนี้ก็มีข้อกล่าวหาเรื่องที่กัมพูชาใช้โรงเรียน วัด บ้านเรือนเป็นที่ตั้งฐานยิง หรือแม้แต่ใช้โบราณสถานอย่างปราสาทตาควายเป็นโล่กำบังด้วย
โห
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็น่ากังวลมาก แล้วทางไทยตอบโต้ยังไงบ้างครับ ในทางกฎหมายหรือการปฏิบัติ
ไทยยืนยันว่าเป็นการใช้สิทธิป้องกันตนเองค่ะ ตามกฎบัตรสหประชาชาติข้อ ห้าสิบเอ็ด เลย คือตอบโต้เฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้น อย่างได้สัดส่วนหรือ proportionate เพื่อหยุดภัยคุกคาม ก็มีรายงานว่ามีการใช้ เอฟ สิบหก หรือกริปเป้นโจมตีฐานทหารกัมพูชา แถวปราสาทตาเมืองกับตาควายค่ะ
ครับ
พร้อมกันนั้น ไทยก็ชี้ว่าการกระทำของกัมพูชาเนี่ย โดยเฉพาะการโจมตีพลเรือน สถานพยาบาล มันละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งกฎบัตร ยู เอ็น เอง กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ อย่างอนุสัญญาเจนีวาที่คุ้มครองพลเรือนสถานพยาบาล แล้วอาจจะรวมถึงอนุสัญญาออตตาวาเรื่องทุ่นระเบิดด้วยค่ะ
มันไม่ได้มีแค่การสู้รบในสนามรบจริงนะครับ เหมือนจะมีสงครามข้อมูลข่าวสารหรือ information war เกิดขึ้นควบคู่กันด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ก็ดุเดือดไม่แพ้กัน ทางไทยก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาจากกัมพูชาหลายเรื่องเลยนะคะ เช่นที่บอกว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน หรือที่บอกว่าไทยยิงใส่ปราสาทพระวิหารจนเสียหาย
อ๋อ เรื่องปราสาทพระวิหารนี่ทางไทยชี้แจงว่ายังไงนะครับ
ค่ะ ทางไทยบอกว่าจุดที่ปะทะกันจริงๆ เช่น ห้วยตามาเรีย ภูมะเขือเนี่ย มันอยู่ห่างจากตัวปราสาทไปตั้ง สอง กิโลเมตร แล้วภาพที่กัมพูชาเอามาเผยแพร่ ก็บอกว่าเป็นภาพเก่า ซึ่งได้ชี้แจงกับทางยูเนสโกไปแล้ว คือทางไทยมองว่ามันเป็นการบิดเบือนอย่างเป็นขบวนการเลยค่ะ เพื่อทำลายภาพลักษณ์ไทย
อืม แล้วในเวทีระหว่างประเทศล่ะครับ มีการเคลื่อนไหวอะไรบ้าง แล้วผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนตอนนี้เป็นยังไง
ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงหรือ ยู เอ็น เอส ซี ก็มีการประชุมแบบปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็เรียกร้องให้ลดความตึงเครียด แก้ปัญหาด้วยสันติวิธี สนับสนุนบทบาทอาเซียน แต่ว่าก็ได้ไม่ได้มีมติหรือเอกสารผลลัพธ์อะไรออกมาเป็นทางการ
การที่ไม่มีมติออกมานี่ ตีความด้วยว่ายังไงครับ
ก็อาจจะมองได้หลายมุมนะคะ ฝ่ายไทยอาจจะมองว่าเป็นสัญญาณดีว่านานาชาติเข้าใจจุดยืนไทย แต่ในอีกมุมก็อาจจะแปลว่าเขายังลังเลที่จะเข้ามาแทรกแซงโดยตรงในตอนนี้ก็ได้ค่ะ
แต่คุณกระทบต่อประชาชนนี้หนักหนาจริง ๆ นะครับ มีรายงานผู้อพยพเป็นหลักแสนคนแล้ว ศูนย์พักพิงก็เริ่มแออัด ขาดแคลน ของจำเป็นเยอะมากทั้งยา นมผง แพมเพิร์ส เสื้อผ้าที่นอน บางคนต้องนอนนอกอาคารเลย
ค่ะ น่าเห็นใจมากๆค่ะ ตัวเลขล่าสุดเช้านี้จากสบทก.พลเรือนเสียชีวิตไปแล้ว สิบสาม ราย บาดเจ็บรวม สี่สิบเก้า ราย เป็นตัวเลขที่น่าสลดใจจริงๆค่ะ
ครับ การสูญเสียพลเรือนเป็นเรื่องที่กระทบใจเสมอ ทางไทยก็ได้ยื่นหนังสือถึง ยูนิเซฟ กับ โอ เอช ซี เอช อาร์ แล้วใช่ไหมครับ แจ้งเรื่องผลกระทบต่อพลเรือน โดยเฉพาะเด็กๆ ผู้หญิง
ใช่ค่ะ ก็เป็นการเน้นย้ำให้ประชาคมโลกเห็นถึงผลกระทบด้านมนุษยธรรม แล้วก็เรียกร้องให้ร่วมกันประณามการกระทำที่ไทยมองว่าไร้มนุษยธรรมนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าไทยเองก็ดำเนินการทุกอย่างตามหลักสากล และด้วยความรับผิดชอบ
สรุปแล้วสถานการณ์ณตอนนี้ก็ยังคงซับซ้อนมากๆนะครับ ทั้งการสู้รบ ข้อกล่าวหาที่สวนทางกัน ความพยายามทำการทูตที่ยังเอ่อยังไม่สามารถทำให้เกิดการหยุดยิงจริง ๆ ในพื้นที่ได้
ค่ะ ความท้าทายใหญ่ที่สุดอย่างที่คุยกันตอนต้นเลยก็คือการขาดความไว้วางใจอย่างรุนแรงระหว่างสองฝ่ายนี่เป็นกำแพงสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่ขวางการเจรจา ขวางการหาข้อตกลงที่มันจะยั่งยืนได้จริง ๆ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ท่ามกลางข้อมูลที่มันสับสน ขัดแย้งกัน การกล่าวหาเรื่องบิดเบือนข้อมูล